สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 19 วันนี้เห็นยังไงเล่าอย่างนั้น วิเคราะห์ชนเลทเลย เพื่อให้ FC สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ ไปใช้ได้จริงไปสู้ได้จริง ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวน FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถือว่าเป็นกำลังใจของคนทำงานนะ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118นี่ FC สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ สู้ได้ทุกศึกนะ จิ้มได้ทุกศึก ในมวยหูในแอดหง118นี่มีมวยหูตีรามอินทราคอยให้ข้อมูลอยู่ มาที่คู่หนึ่งเลยคู่หนึ่งนี่มวยไทยเจ็ดสี เด่นสยามเลียมธนวัฒน์เจอกับอีคิวซังสอสละชีพ เมื่อเช้าทั้งคู่มาที่ 44.5 กิโลนะ ไปกินชั่งแล้วก็มาที่พิกัด 45 กิโลหรือ100 ปอนด์เป็น100 ปอนด์ร้อนวิชานะ ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่ง วันนั้นชูใครก็ได้ มองว่าเบียดคู่ขี้ เป็นมวยทักษะอาวุธดีด้วยกันทั้งคู่ อิคิวซังนี่ขวาหนักแรงขณะที่เด่นสยามนี่ซ้ายหนักแรงในแกร่งทั่วแผ่น วันนี้ดูว่าอิคิวซังจะวางแผนการชกยังไง วันนี้ต้องบี้ติดชิดตัวตลอดนะห่างไม่ได้ เพราะเด่นสยามนี่แข้งซ้ายเข้าหนักแรง เลทเปิดนะอิคิวซังต่อ 19 หงแดงแนะนำเลยให้รองไปที่เด่นสยาม วันนี้รองไปที่เด่นสยามมองว่าเด่นสยามมวยทางซ้ายหน้าหลักเหลี่ยม IQ เนี่ย วันนี้ถ้า EQ สั่งเกาะเกี่ยวไม่ติด เดินเบียดไม่ถึงเสร็จ วันนี้เลทเปิด EQ สั่งต่อ 19 หงแดงแนะนำให้รองไปที่ เด่นสยามเลียมธนวัฒน์มาที่คู่ 2 คู่ 2 แมมมอสสอสลาชีพเจอเพชรน้องเนยนกเขากม11 118แมมมอสมา 117.6 นะขณะที่เพชรน้องเนยเนี่ย 118.4 มวยคู่นี้สดก็ต้องแมมมอสเก๋าก็ต้องเพชรน้องเนย สู้กันระหว่างสดกับเก๋า เข่าในอาชีพขวาหนักแรงขณะที่เพชรน้องเนยเนี่ยฝีมือครบเครื่องขวาหนักแรง กระดูกมวยเบอร์มวยแข็งปก ยืนเทียบสัดส่วนนะยืนเทียบสัดส่วนแมมมอสได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูง วันนี้เลทเปิดนะแมมมอสต่อ 74 หงแดงแนะนำให้ต่อไปที่แมมมอสมองว่าแมมมอสเข่าในอาชีพคู่ต่อสู้ไม่ชอบเข่าใน เบียดบทเบียดบทการยืนระยะดูว่าแมมมอสดีกว่า วันนี้เบียดคุณทีคุณทีผมทีคุณทีผมที แมมมอสจะเบียดเฉือนชนะเพชรน้องเนยนกเขากม11เลทเปิดนะแมมมอสต่อ 74 เน้นต่อไปที่แมมมอส มาที่คู่3คู่3รองคู่เอก10แสนนกเขากม11เจอพยัคฆ์สีขอ เพชรแสงทอง10แสน29อะสกลนครขนาดที่พยัคฆ์สีขอเนี่ย20จากยโส ยืนเทียบสัดส่วนนะคู่นี้โอ้โหพยัคฆ์สีขอเนี่ยตัวมันใหญ่จริงๆสูงยาวเข่าดี ขณะที่10แสนนะวันนี้เล็กกว่า เลทเปิดนะเลทเปิดเสมอพยัคฆ์สีขอโอ้โหวันนี้ขอบอกว่ามาดีด้วยกันทั้งคู่นะ10แสนนานๆหงแดงจะมองเห็นว่า10แสนสีหน้าแววตาดูดี วันนี้สีหน้าแววตา10แสนดูดีมากๆขณะที่พยัคฆ์สีขอ สีหน้าแววตาก็ดี วันนี้มองว่า จะกินกันที่การยืนระยะ วันนี้ถ้า10แสนมาดีนะพยัคฆ์สีขอก็เหนื่อย แต่ถ้าวันนี้เกิด10แสนมาไม่ดีก็ตัวใครตัวมัน หงแดงชอบไปที่พยัคฆ์สีขอมวยอาวุธเยอะนะ ศอกคมหมัดหนักในเหนียวแน่นวันนี้ได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่าง เลดเปิดเสมอพยัคฆ์สีขอ เน้นอยู่พยัคฆ์สีขอ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งถ้ามีโฆษณา ดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาที่คู่เอกคัมแบ็กทีเคยุทธนาเจอกับวินมรัตนบัณฑิต127ทั้งคู่มาเกินนะคนละ 0.2 มา 127.2 ด้วยกันทั้งคู่ ไปเข้าห้องน้ำเยี่ยวออกมาพูดภาษาตรงๆเลย ช่างได้127เมื่อเช้านี่ทีเคยุทธนาพามานะขณะที่ วินนี่เจนิ่มพามา มวยซ้ายฝีมือด้วยกันทั้งคู่ ซ้ายนี่คัมแบ็กทีเคยุทธนาวินมวยขวาฝีมือหลากหลาย กระดูกมวย อาวุธมวยเก๋าเกมก็ต้องวินขณะที่แรงขึ้นมาก็ต้องคัมแบ็ก เลทคัมแบ็กต่อ 2-1 วันนี้ หงแดงมองว่าทางมวยของคัมแบ็กได้เปรียบสุดๆมวยทางซ้ายรูปร่างดีนะ ซ้ายยาวคู่ต่อสู้เดินเข้ามาดักบวกหมัดบวกศอกวันนี้มองว่าคัมแบ็กได้เปรียบทุกอย่าง จะเบียดเฉือนชนะวินมรัตนบัณฑิตได้แบบสนุก ต่อไปที่คัมแบ็กคัมแบ็กต่อ 2-1 วันนี้ต้องต่อไปที่คัมแบ็ก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่แมมมอสสอสลาชีพชอบฟอร์มสด เข่าในอาชีพคู่ต่อสู้เห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิดหัวจิตหัวใจที่ดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะเพชรน้องเนยนกเขากม11เลทเปิดแมมมอสต่อ7-4นี่คือชอบที่หนึ่ง ชอบไปที่แมมมอสชอบที่สองชี้ชัดไปที่คัมแบ็กทีเคยุทธนา วันนี้มวยทางซ้าย ได้เปรียบ วันนี้ดักบวกหมัดบวกศอก จะเบียดเฉือนวินมรัตนบัณฑิต ได้อย่างสนุกแน่นอนนี่คือชอบที่2เลทเปิด comeback ต่อ 2-1 ชอบที่3ชี้ชัดไปที่พยัคฆ์สีขอ เพชรแสงทองวันนี้ได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างโอเค10 แสนวันนี้แม้ว่าดูจาก สีผิวแววตา มาดีแต่วันนี้หงแดงยังมองว่าการยืนระยะของ10 แสนค่อนข้างที่จะมีปัญหา วันนี้มึงทีกูทีคุณทีผมทีพยัคฆ์สีขอดูดีกว่าเลทเปิดนะเสมอพยัคฆ์สีขอนี่คือชอบที่3ส่วนชอบสุดท้ายมองว่าเบียดคู่ขี้ ชี้ไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์มวยเคยชนะมานะวันนี้ นอก หัวดซ้ายหนักๆทีบวนทีบวนไม่ปะทะใน วันนี้จะเบียดเฉือนชนะ EQ สั่งสอสารชีพได้อีกครั้ง นี่คือมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่19กุมภาพันธ์ชั่งก่อนชกโดย Hongdangsurin เห็นยังไงเล่าอย่างนั้น SC สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ ไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้ ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวน ก่อนจากกันหงแดงขออวยพรให้ FC หงแดงทุกคนโชคดี อยู่ตัวไหนถูกอยู่ตัวไหนข้าง บางเอาสองข้าง วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ